เบิ่งติล่ะครับทุกคน
ฮู้ว่าอ้ายนั้นฮักเจ้าหลา
มาตัดหญ้าเนาะครับ
ย เจ้าก็แฮ่งทำลายหัวใจ
เบิ่งบรรยากาศ ดีครับมื้อนี้บ่มีแดดเนาะครับผม
ที่อ้ายให
บรรยากาศสด้ชื่นครับ
จนว่าเจ็
บ่มีแดดเนาะครับมื้อนี้
บ เจ้าค
ตัด่หญ้าได้สบายเลยครับ
อยๆห่างเหิน อ้ายได้พอเผชิญ
มาเป็นชั่วโมงแล้วครับ ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะครับ
กับควา มเหงา
มัวแต่ถ่ายภาพบรรยากาศครับผมเบิ่ง
เจ้าลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา
เบิ่งข้างหลังเนาะครับก็สิมืด แหน่จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศดีครับ
มื้อนี้สิขอคืนด
บ่มีแดดเนาะครับ
ี
คาดว่าฝนสิตกครับผม
ตอนนี้คือบ่รักษา
บรรยากาศมื้อนี้เนาะครับผมก็สิ
มาไขว่คว้าหยังยามอ้ายเบิ
ดีแหน่จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าบ่มีแดดเนาะครับคาดว่าฝนสิตกครับผม
ดใจ เจ้าทิ่มอ้ายแล้วไป มี
เนาะครับ
ผู้ใหม่
ก็สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับซุมื้อแหล้วครับผม
อ้ายก็ทำใจคนเดียวลืมเจ้า
เบิ่งครับ
สิมาฮักมาหวงเอาหยังตอนนี้
เบิ่งลมครับทุกคน
ตอนที่อ้ายลืมเจ้าได้
บรรยากาศดีครับมื้อนี้
เป็นหยังตอนนี้จั่งบ่ใส่ใจ
บ่ได้ ผมก็ยังบ่ทันได้ตัดเนาะ
มาฮู้
โอ้ย
ค่าฮักที่ให้ตอนอ้ายเบิดใจแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจแหน่เนาะครับผม